สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กก็มาอัปเดตร้านก๋วยเตี๋ยวมุกนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตอบโจทย์เศรษฐกิจในยุคนี้มากๆเลย เขาขายเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ กิโลละ 26 บาท มีตั้งแต่เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นผัดไทยนะคะ ใครที่เปิดร้านอาหารนะ ทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว ทำก๋วยเตี๋ยวขาย มารับเส้นจากที่นี่ได้เลยนะคะ เส้นเขาจะเป็นเส้นแบบเหนียวนุ่มมากๆ ทำมาจากข้าวนะคะ ไม่ใช่แป้งเยอะ จะเป็นแบบข้าวเยอะนะ เส้นก็จะมีความหอมแล้วก็มีความเหนียว ผัดเส้นออกมาเนี่ย เส้นจะเหนียวเด้งมากๆเลย โดยเฉพาะเส้นผัดไทยนะ ใครอยากจะทานเส้นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยๆนะ เอาไปทำอาหารอร่อยจริงๆสำหรับร้านนี้นะคะ มาซื้อกันได้กิโลละ 26 บาท เป็นร้านที่ช่วยลดต้นทุนมากๆสำหรับใครที่จะเอาไปทำขายนะ อาหารทุกอย่างที่ใช้เส้นนะคะ นี่มารับร้านนี้ได้เลย ถ้าใครทำราดหน้าเส้นใหญ่ก็รับเส้นใหญ่ไปเลย ใครทำผัดซีอิ๊วนะคะ เส้นใหญ่ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งขาย ทำผัดไทยขายนะ ตุ๊กรับรองเลยว่าเส้นเขาเหนียวนุ่มจริงๆ ตุ๊กเอาเส้นของเขามาเนี่ยทำอาหารน่ะหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเอามาผัดไทย เอามาผัดก๋วยเตี๋ยว ผัดซีอิ๊ว เอามาทำราดหน้าทานนะ อร่อยทุกเส้น ของเขานี่คือเหนียวนุ่มจริงๆนะ คุณภาพเส้นเขาดีจริงๆ แล้วตอนนี้เขาขายไข่ไก่สดด้วยนะคะ ราคาถูกมากๆ ใครที่จะเป็นร้านค้าหรือว่าจะเอาไปจำหน่ายต่อ เอาไปเป็นวัตถุดิบทำอาหารขาย มารับที่ร้านนี้ได้ เขาจะมีราคาสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายด้วย มาติดต่อได้เลยที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะ ร้านเนี้ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่ตุ๊กอยากจะให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ เขาได้มาซื้อของ ได้วัตถุดิบดีๆ ราคาถูก แล้วก็ประหยัดจริงๆ ในการที่จะเอาไปต่อยอดทำอาหารขายนะ เพื่อที่จะลดต้นทุนทุกอย่างเลย ร้านนี้นี่ตอบโจทย์มากๆ เขาขายอยู่ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ ขายทุกวันเลย ไปกันได้นะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะ ใครอยากจะรับไปขายต่อไปติดต่อได้เลยที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ แนะนำเลยร้านนี้ อาหารนะคะที่เราทำนะคะ จากวัตถุดิบดีแล้วก็ราคาถูกเนี่ย จะเป็นอาหารที่เราจะได้กำไรนะคะ มารับไปขายกันได้